ปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสาวๆ
เย
เนี่ยตื่น้เต้นมากเทศกาลปีใหม่คือแบบรอรับของขวัญรัวๆเลยจ้า
อืม โอ้โห นี่ก็ชอบมาก แต่ว่าจะรอรับอย่างเดียวไม่ได้ปะ
หรอ
เราก็ต้องซื้อคืนให้ด้วยแล้วช่วง
อืม
Shopping ทีนึงอะกระเป๋าเบาก็คือแห้งเลย หมดตังค์เลย
ไม่มีปัญหานั้นแน่นอนจ้ะ ถ้าแกรู้ว่าช็อปที่ไหนเนี่ยสุดยอดไปเลยเพราะว่าเราอะช็อปที่บูธตลอด
โอ้ย
ที่เนี่ยคือของขวัญเพียบมากๆ แถมมีของที่หลากหลายทั้งน่ารักเอยทั้งแบบเรียบหรูเอยใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยจ้า
โอ้โห ถ้าอย่างนี้ไม่เล่าไม่ได้ละค่ะสาว วันนี้ค่ะ Skin In Style ของเรานะคะ จะเปิดโพย Shopping ของขวัญสุดน่ารักจากบูธค่ะ โอ้โห รับรองว่าจะซื้อใช้เองหรือว่าจะซื้อแจกได้หมดเลย แอบกระซิบนิดนึงว่าท้ายคลิปของเรานะคะ มี Promotion สุดพิเศษให้ได้ช็อปกันด้วย อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Skin In Style ค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับบีมเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้ค่ะบีมไม่ได้มาคนเดียวค่ะ บีมมาพร้อมกับเพื่อนสาวสุดสวยพราวนั่นเองค่ะ เย
สวัสดีค่ะทุก้คน
ค่ะ เป็นไง สบายดีไหมช่วงนี้
สบายดีค่ะเนี่ยสบายใจด้วยช่วงเนี้ยเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมก็มีงานอีเวนต์ต่างๆมีไปกินข้าวกับเพื่อนเอยญาติเอยแล้วก็แบบหนุ่มๆก็เยอะ
อืม โอ้ยเลิศ
แต่ว่าไปทีไรเนี่ยก็จะได้ของขวัญติดไม้ติดมือกลับบ้านไปรัวๆเลยจ้ะ
โอ้ยเลิศมากเลยบอกเลยว่านี่ก็ชอบเหมือนกันของขวัญแต่ว่าเธอจะรับอย่างเดียวไม่ได้นะ
อืม
เธอต้องซื้อให้เขาด้วยใช่ไหม
มีแน่นอนจ้าพราวสยางความคุ้มค่าก็ต้องมายืนหนึ่งนะนี่ชอบช็อปมากแต่ว่ายังไงอ่ะก็ต้องดู budget ด้วยอย่างวันนี้เรามี challenge ก็คือกำเงิน budget มา 1,000 บาทดูว่าจะซื้อให้ได้กี่คนดีไหม
เลิศถ้าอย่างนี้ไม่รอช้าดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย ของขวัญปีใหม่ก็คือมีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าที่คุ้มค่าสุดๆต้องที่นี่เลยที่บูจ้า
ใช่แล้ว
ที่เนี่ยคือมีของขวัญปีใหม่ที่แบบทั้งน่ารักทั้งความคุ้มค่าคือที่หนึ่งเลยแถมมีของแบบ
อืม
import จากอังกฤษด้วยนะ
โห อย่างนี้ก็ดีเลย ถ้าสมมติว่าบีมมีเงิน 1,000 บาท บีมจะสามารถซื้ออะไรที่ไหนยังไงได้บ้างพาว
กำเงินมา 1,000 บาทได้แน่นอนที่บูธเลยเนี่ยก็จะมีเป็นเซตชื่อว่า A Little Something เซตเนี้ยจะเป็นเซตอาบน้ำที่น่ารักมากดูแค่ถุงก็คือน่ารักแล้ว
อืม ค่ะ โอ้ย น่ารักมากจริง
มีของอยู่ข้างในแบบจุกๆ 5 ชิ้นราคา
อืม
689 บาท
5 ชิ้น 689 บาทค่ะ <gasps> โอ
ใช่คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ทั้งห้มดก็จะเป็นกลิ่น Peach Paradise ของเขาเลย
อืม
เริ่มด้วยเซตอาบน้ำจะเป็นใยบวบขัดตัวหนึ่ง Peach Paradise เป็นครีมอาบน้ำค่ะ อันเนี้ยพออาบน้ำเสร็จปุ๊บ ก็ต้องปรนนิบัติผิวให้หอมสวยตลอดทั้งวัน ก็จะเป็น Body Butter เป็นกลิ่น Peach Paradise เหมือนกัน
อืม
สีส้มน่ารักมาก
โอ้
พอ Body Butter เสร็จก็จะเป็น Body Mist กลิ่น Peach อย่างนี้เลย Body Mist ก็คือฉีดได้ทั้งผมทั้งผิวเลยเลิศเนาะ
ดีอ่ะแล้วหอมด้วยนะ
แต่ว่าไม่เท่านั้น ถ้าอยากได้ความหอมขั้นสุดแบบตลอดวัน
อืม
เป็นครีมทามือเลย เป็นครีมทามือ้
โอ hand cream
ที่แบบพกไปไหนมาไหน หรือว่าจะทาตอนที่แบบหลังทาแอลกอฮอล์ก็คือเลิศมากๆ ตัวนี้ก็คือเป็นเซตที่พกพาได้แถมถุงก็น่ารักมากในราคา
จริง
689 บาท
น่ารักมากคุ้มสุดๆเลยค่ะทุกคน
เซตนี้ว่าคุ้มแล้ว มีความคุ้มค่าที่ไว้สำหรับแจกน้องๆสาวๆได้อีก ก็คือ A Little Something เหมือนกัน อันนี้เป็นครีมทามือสาวๆต้องชอบแน่นอน เป็น A Little Something Hand Cream Duo ค่ะ
อืม
ก็คือมา 2 ชิ้นเลยในราคา 249 บาท
249 บาท
เลิศเนาะ
คุ้มมาก
เนี่ยไปแจกน้องๆที่ออฟฟิศแล้วคือชอบกันทุกคน feedback ดีมาก เป็น 2 กลิ่นที่หอมมากๆ อย่างแรกก็คือ Peach Paradise เป็นกลิ่นที่แบบทุกคนรักอยู่แล้ว
อืม ใช
กับอีกก่ลิ่นหนึ่งที่เป็นแบบลูกคุณขึ้นมามีความละมุนตุ้นก็คือ
อืม
Vanilla Pear กลิ่นนี้ก็จะมีความแบบ ผู้ดีผู้ดีขึ้นมาด้วยคือให้เลือกกันไปเลยแบบว่าราคาคุ้มๆ
จริงโอ้
2 ชิ้น 249 บาทกำเงินมาพันหนึ่งซื้อได้
อืม อืม
4 เซตไปเลย
สี่เซตไปเลยปังมาก
เลิศน้อยสำหรับสาวๆ หรือว่าจะไปแจกหนุ่มๆ ก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่ามีความแบบใช้ทามือได้ทั้งวัน ใครแบบมือแห้งจากแอลกอฮอล์ก็ต้องใช้ครีมทามือเลย
พาวแล้วถ้าอยากได้ของขวัญที่แบบเรียบหรูดูแพงสวยหรูอย่างนี้เผื่อจะไปฝากเพื่อนฝากแฟนอะไรอย่างนี้พอจะมีไหม
เรียบหรูดูแพงมีแน่นอนจ้ะ เป็นตัวนี้เลย Ted Baker เป็นแบรนด์ Import จากอังกฤษเลย อันนี้จะเป็นเซตที่ชื่อว่า Miniatures Collection เซตเนี้ยคือมีความหอมหรูคุณหนูลูกคุณมาก ๆ เป็นกลิ่น Violet and Bergamot ตัวเนี้ยก็จะมี 4 ชิ้นอย่างนี้ จุกๆไปเลยในราคา
อืม
689 บาท
689 บาทค่ะโอ้โห
ใช่เลย ราคาดีมาก
บอกเลยว่า ใช่แล้วก็ได้4ตัวนี้ด้วยทั้งตัวแรกก็จะเป็น อันนี้เป็น body spray นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น body wash อันนี้จะเป็น body souffle แล้วก็อันนี้เป็น bubble bath คุ้มมากๆเลย4ตัวนี้
แต่ไม่ใช่เท่านั้น
อืม
ของ Ted Baker ก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตสุดคุ้มเหมือนกัน เป็น Ted Baker ที่มีกลิ่น Violet and Bergamot คือเป็น Soap Scrub and Body Souffle ก็จะมีตัวสบู่ก้อนข้างในอย่างนี้ แล้วก็มีสครับให้ด้วย แล้วก็มีซูเฟลเหมือนกัน
อุ้ ย
ตัวเนี้ยชอบมาก คือจะเป็นแบบ
ค่ะ
Body Lotion แบบเข้มข้น
อืม อืม
พกไปไหนมาไหนก็ได้นะ packaging แบบเล็กๆ
ใช่
น่ารักราคาก็น่ารัก
น่ารัก
589 บาท
589 บาทค่ะ
คุ้มสุดๆ เซตแบบสวยขนาดนี้ราคาดีขนาดนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว
อืม
ต้องจัดเลยที่บูธเลย
ใช่ ใช่ซื้อฝากใครใครก็รักแน่นอนค่ะ
ทั้งรักทั้งหลงเลย
อืมพราวเนี่ยจะบอกว่าเห็นกล่องสีขาวตั้งอยู่ตรงหน้านานมากแบรนด์โปรดฉันเลย Soap and Glory โอ้โห
เอ๊ะ แต่มาบอกว่าเป็นแบรนด์โปรดไม่ได้นะ Soap and Glory อ่ะเขาจัดเซตปีใหม่ได้น่ารักทุกปีเลย อย่างอันเนี้ยเป็น Soap and Glory Fully Fruity Full คือกล่องก็คือน่ารักแบบ ปังสุดๆเลย ก็คือให้ความแบบสวยงามจะซื้อฝากหรือว่าซื้อใช้เองก็คุ้มสุดๆแถมให้ของแบบจุกๆขนาดนี้เลย่อ่ะ
โอ้โห ใช ให้มาเลย 4 ตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะจะเป็น body wash ของเรา แล้วก็ 2 ตัวนี้ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ เป็น body scrub แล้วก็ body butter นั่นเองค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าหอมมากชอบมาก และไฮไลท์ของกล่องนี้เลยก็คือตัวนี้เลยค่ะพาว นี่มาร์คหน้า ใช่ ซึ่ง จุดเด่นของมาร์กหน้านี่นะคะ มาร์กชีตในเนี่ย สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติด้วย
อ๋อ ดีต่อโลกด้วยนะ
ใช่ รักโลกด้วยสุดๆเลย
กลิ่นของ Soap and Glory ก็คือเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
ใช
แถมให้จัดเซตแบบเนี้ยปกติอะไซส์เต็มมันราคาแบบ
่
300-400 up เลยนะ เนี่ยราคา 799 ได้ของทั้งหมดเซตนี้คือแบบ 1 ปีมี 1 ครั้งคุ้มมากๆจะซื้อใช้เองหรือซื้อฝากก็เยี่ยมไปเลยค่ะ
คุ้มสุดๆ พราวบอกเลยว่าตอนนี้ฟินมาก ทั้งเจอ gift set ดีๆ ราคาดีๆ บอกเลยว่านะคะว่าเจอได้ที่บูธเท่านั้นค่ะ
ยังไม่แค่นี้ที่บูธเขามีของเยอะอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มี gift set ดีๆ
ค่ะ
ของสวยๆ
อืม
ของแบรนด์บูธเองก็เลิศไม่แพ้กัน ก็คือเป็น Boots Flavor ตัวเนี้ยเขาจะจับคู่กับ Body Lotion กลิ่นใหม่เป็น
อืม
Peach Cotton Candy แค่ชื่อกลิ่นก็คือน่ารักมากเลย
โอ้ย
2 ตัวเนี้ยมาพร้อมกันในราคา 399 บาทเอง
399 บาท
ใช่ได้ทั้งอาบน้ำได้ทั้งครีมทาผิวหลังอาบน้ำเลย
อืม
นอกจากผิวหอมแล้วผิวก็ต้องสวยกระจ่างใสด้วยตัวดังของบูธก็คือวิตามินซีเป็นเซตผิวกายเป็น Brightening Bath and Body Routine เป็น
ค่ะ
routine สำหรับคนที่อยากผิวใสต้อนรับปีใหม่เลยด้วยวิตามินซีทั้งเป็น shower แล้วก็ครีมทาผิวด้วย
โอ้โห ราคาดีไหม
ราคาดีมาก 229 บาท
โอ้โห
ดีเนาะทั้งแบบผิวหอมผิวใสไปพร้อมๆกันก็คือกำเงิน1,000
ดี
บาทได้ทั้ง2เซตเลยนะ
โอ้บอกเลยว่าตอนนี้พาวป้ายยาสุดๆ อยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกเซตตรงนี้นะคะ within the budget มากก็คือกำเงิน 1,000 บาท ได้อย่างน้อย 1 เซตเผลอๆนะคะ บางทีได้มากกว่า 1 เซตด้วยซ้ำ
ใช่ได้ทั้งของตัวเองได้ทั้งของฝากเลิศไปไหนที่บูธเลย
โอ้โห
ไม่ใช่เท่านั้นนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นสาวที่ขี้เกียจอยากพักผ่อนในช่วงวันหยุดเนี่ย
ค่ะ
ที่บูธก็เข้าไปที่ Boots App ได้เลยเข้าไปช็อปได้แถมค่าจัดส่งต่อออเดอร์แค่10
อืม
บาทเท่านั้นเอง
10 บาท
ใช่ สั่งของจาก Boots App แล้วนอนสวยรอที่บ้านได้เลย
โอ้โห วันนี้สุดยอดมากจริงๆ บอกเลยว่า list การ Shopping ของบิมคือยาวมากๆเลย อยากได้ทุกเซตบนนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆ คนไหนอยาก Shopping ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ พุ่งตัวไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเพื่อนสาวที่มาแนะนำ gift set วันนี้
ด้วย ความยินดีเลยค่ะ พร้อมป้ายยาเสมอ
โอ้โห สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรของพวกเราแล้วค่ะ ฝาก Skin In Style ไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย EP หน้าจะมีสาระสำคัญ มีอะไรสนุกๆ มาฝากกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ